นี่เตรียม
แต่ถ้าไม่มีโคลนไปได้
ไม่มีโคลนมันไม่เป็นลง
เตรียมเข็นอ้วนนะคะ ขอเท้ากับตาชมค่ะ เอาพอบอกขั้นตอนการทำ
เนี่ย
มือไปตรงตรง มือไปนอกตรงตรง รวบใส่
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้น
เอามาดูขั้นตอนการทำค่ะ
เราเรา
เดี๋ยวตาชมจะสาธิตการทำให้ดูนะคะ
เนี่ย ใส่แบบนี้ถึงกระจับบนนี้ไว้ ถึงกับตัวนี้
ฮะ
เอาปัจจาติดควายล้างตรงวิทย์
อืมมันจะทำได้เดี๋ยว
เอานี่ทำแล้วช่วยเลย ช่วยไปเป็นเลย
อ้าวทีนี้ตาพ่อเฒ่าทำบ้าง
ช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ปั๊บแบบนี้เลย
เนี่ย
เออนั่นนะถูกต้องเอามือ
ตึง
อ่อนลงไปนั่นนะถูกต้องใช่
เนี่ย
เออนั่นนะถูกแล้วดึงนี่เลย เราทุบอีกที เออถูกต้อง เรา เจ็บ
เรียบร้อยค่ะ น้องอยากจะช่วยพ่อเฒ่าจังแต่ว่า
โอ้ไปเลยปลาไป นู่นเองก็ติด
ไปน้องวิทย์
เอาเปล่า
โอ้ไม่
เออรักกับน้องวิทย์เช่นกับน้องวิทย์ผ่านโบ้เพ่น้องวิทย์นะ
<laughs> โอ้ปลาเยอะแยะเลยใช่ไหม
ตื่นตื่นตื่นมานะ
<laughs> ลูกปลาตื่นเป่ากัน นั่นปู
นี่ลูกตัวเล็กอ่ะ มาจากตะกร้าไป น้อยระเบิด
อะไรนะ
ดูสิ
เป่าให้ปลาตื่นเนาะมันไม่ตื่นแล้ว ไอ้ย่าแกเรือกับยายเลย สนุกไหมคะ ไปแล้ว <laughs> จะไปแข่งแม่กัน <laughs>
กลัวอย่างแรงเลยเนี่ยกลัวไหม กลัว เอา
ลอยเลยลอยเลย ลอยทะเลอยู่กลางทะเลแล้ว <laughs> แลหนัง
<laughs> นังมันตุกตาเลย
<laughs> <laughs> โอ้น้องเขเรือเลยคะ <laughs> เขเรือเขเรือ เขเรือเหมือนน้องของเขาลำใหญ่เด้อ
ไปอะไรอยากไปอยากสามวันเลย
เอาแม่รักที่ย้ายที่ไปรักอ้วนแล้ว เอาลากมา สนุกไม่เกินเลยวันเนี้ย <laughs> ได้ขี่เรือด้วย <laughs> ร่อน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  ไม่ได้ ได้ไหม
ได้ได้ ยายวัน โอ้ยนี่นี่
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการร่อนหอยเสียบนะคะ ได้ไหม ได้มาหนึ่งตัว น้ำมัน ก็เราทำอะไรอะเนี่ย
แต่ร้อย
ขุดหอยเสียบวะ ไหนดูซิหอยเสียบอยู่ยังไง นี่ค่ะทุกคนนี่คือหอยเสียบนะคะ เราจะต้องเอาไปดองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กับซีอิ๊วขาว
ดองกับซีอิ๊วขาว กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ หอยเสียบจะอยู่ตรงไหนไม่เท่านี่นี่นี่ นี่แต่ว่าตัวนี้ตัวเล็กยังเอาไม่ได้นะ
อยู่ริมหาดเลยค่ะ มันยังไม่ขึ้นมา
บรรยากาศดีมากเลย มีเรือด้วย แล้วก็โดนเจ้าพรีมเล่นน้ำอยู่ตรงโน้น ฝั่งนู้นเขาก็ อุ้ยเขาร่อนหอยกันฝั่งโน้นนน
นี่ไง
นี่ ที่แม่เท่าหาได้ นี่นะคะคือหอยเสียบ ค่ะ อ่า เก็บเอาไปดองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูขั้นตอนการดองกันค่ะ ง่ายๆเลย กินกับข้าวร้อน อร่อยมาก
ตายเลยได้ผลแก้พ่อยเลย
<laughs> ถอยล่างตามยายกันนู่นแหละ <laughs>
ไม่มี
อ้าว เจอเหรอคะ ได้อีกแล้ว เดินถอยล่างตามยายกันแล้วดู <laughs> น้องพีมวันนี้กิจกรรมช่วยยายหาหอยขาว ใช่ไหมคะ น้องเดินไปไกลยายแล้วนี่ยายได้หอยแล้วมาเร็ว โอ้โหวิ่งวิ่ง อ้าว เอาใส่ถุงว้าว ถอยแล้วถอยแล้ว เจ็บจังเลย มันแข็ง ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีสักอันหนึ่งเลย ไม่ได้สักอันหนึ่ง นี่นะ ฮะ เอาใส่ไป ยายบอกว่า เอามาข้าวแข็งๆได้ละ เอานี่ถือคอยข้าวเลย อ้าวยายบอกว่าถ้าเราคลาดหอยแล้วมันชนแสดงว่าเราเจอหอย นี่ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ มานี่อย่าเข้าไป ไม่เจอเลยป้าหาไม่เจอเลย
ไหนโชว์หอยหน่อยสิ โชว์หอยน้องหน่อยสิ
ว้า
ว้าว
ว
เขาเรียกหอยอะไรอ่ะ
ใครเรียกหอยขาวเอามา ว้าว ได้แล้ว ได้
ได้แล้ว
แล้ว
อ่ะน้องเก็บไว้ ไหนดูสิ ว้าว
น้องฟิล์มอย่าเอาลงมาผันนี้นี่ ดูดินี่ด้วย
อ่ะ น้องขึ้นมาได้แล้วลูก
มาเร็ว
น้องพิมพ์ขึ้นมาค่ะ
มาเร็วมา ชอบไหมคะ น้องดูอะไรอะคะ
เหมือนนก
น้องบินอะไรนะ
เราไปจะบินเหมือนนก
อ๋อจะบินเหมือนนกเหรอคะ
เราบินต่อแล้ว
อะไรนะ
เราบินต่อแล้ว
น้องพิมพ์โตแล้วแล้วแล้วยังไงต่อ
เออแล้วก็บินได้เหมือนกัน
บินได้เหมือนกันเลยเหรอ จะบินแบบจะบินแบบเขาเหรอ อ๋อ พิมพ์โตแล้วเหรอคะ นู่นกำลังบินไปฝั่งโน้นเลย นี่บินมาอีกแล้วค่ะน้องพิมพ์เต็มตัว bye bye เขานะ เตรียมตัว bye bye คุณลุงเลย อ้าว bye bye อืมเขาจอดแล้วมั้ง โอ้ ไม่ได้จอด โอ้โห สวยไหมคะ?